ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย มาตอนนี้ไม่ใช่ตอนธุดงค์ เป็นการเดินดงไปเดินเที่ยว เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อย ขอโทษ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสอง ตอนนั้นมาพักอยู่ที่วัดชินโนรส พักฟื้นจากไข้ป่วยไข้ไม่สบายที่กรมแพทย์ทหารเรืออยู่สองปี แล้วก็มีญาติโยมที่นั่นเขาชวนไปทอดกฐินที่วัดหนองเขียด อำเภอบางแพและชุมแพ อยู่ปลายเขตแดนของจังหวัดขอนแก่น ทางไปก็ลำบากมาก ก็มีโต๊ะหมู่ทองไป <coughs> มีระฆังไป เป็นของแปลกของเจ้าของถิ่นว่าที่นั่นก็ไม่เคยมี <coughs> ที่นั่นก็ใช้ไม้ขุดแล้วก็ เอาเลื่อยโกรกตรงกลางตรงข้างๆตีแทนระฆัง ในเมื่อเรานำระฆังทองเหลืองไปเขาแปลกใจมันสวยสดงดงามก็แห่กันโต๊ะหมู่ก็แห่กัน รวมความว่าทอดกฐินเสร็จ เจ้าวาดกับชาวบ้านก็ชวน เวลานั้นมีพระติดตามไปประมาณสักสี่ห้าองค์ด้วยกัน เวลาก็ก็ชวนไปเที่ยว ภูเขาภูกระดึง คำภูเขาภูกระดึงนี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาก่อน เขาบอกว่าในสมัยก่อนถ้าวันดีคือดีแต่ง่ายๆจะได้ยินเสียงฆ้อง จะมีคนทอโหกมีคนฝัดข้าว มีคนตำข้าวซ้ำข้าวบนยอดภูเขา นี่เป็นเรื่องราวเก่าๆที่บรรดาญาติโยมเก่าเล่าให้ฟัง ว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และก่อนหน้าจากที่อาตมาจะไป ก็มีพระที่มีความสำคัญองค์หนึ่งที่อาจารย์สำราญ ไปอยู่ที่ยอดเขาภูกระดึงสามปี เวลาปีนี้อาตมาจะอาจจะจำไม่แม่นนะ เธอมั่นใจว่าสามปี เมื่อขึ้นถึงไปขึ้นจากทางเดินไปแล้วก็ ต้องเดินไปจากที่ที่ขึ้นยอดเขาได้ไปอีกแปดกิโลเมตร จึงจะถึงที่อาจารย์สำราญอยู่ ท่านอยู่ที่นั่นท่านไม่มีหม้อข้าว ไม่มีอาหารทั้งหมด แล้วก็ไม่เคยเก็บผลไม้กิน ท่านอยู่ด้านหน้าธรรมปีติ ถ้าวันใดถ้าญาติโยมพุทธบริษัทนำอาหารไปถวายท่านก็รับ ท่านก็ฉัน ถ้าไม่มีใครนำอาหารถวายท่านก็ไม่ฉัน หรือว่าอย่างน้อยถึงอาจจะฉันอาหารเทวดา เพราะมีบาตร รวมความเวลาไม่นานเองพระที่มีความสำคัญก็มีอยู่ ที่ภูเขาภูกระดึงนี่มีความศักดิ์สิทธิ์มากมันเขาก็เล่าความเป็นมาของภูเขาภูกระดึง อาตมาก็ชวนคณะไป ไปด้วยกันก็มีเจ้าของถิ่นไปด้วยรวมแล้วทั้งหมดประมาณสามสิบ มีพระที่วัดหนองเขียดตามไปทั้งหมดประมาณสิบองค์นี่ฆราวาสด้วย รวมแล้วสามสิบคน เมื่อไปถึงนั่งรถยนต์นั่งรถสองแถวไปถึงที่สีฐานใกล้ๆภูกระดึง ก็เพล ลงไปที่โรงสี เขาพาเข้าไปในโรงสีเจ้าของโรงสีก็เลี้ยง เลี้ยงทั้งพระเลี้ยงทั้งคน โรงสีนั้นโรงใหญ่มากมีความกว้างประมาณสัก ยี่สิบเมตร ยาวประมาณสี่สิบเมตรมงสังกะสี และมีไม้กระดานหนานิ้วครึ่งหน้าแปดยาวสี่วา กองอยู่กองใหญ่มาก เครื่องโรงสีก็เป็นเครื่องเล็กๆคือเครื่องโรงสีสมัยแรก เครื่องย่อมๆที่สีแกลบแกลบเป็นรำ ปรากฏเจ้าของที่เป็นสามีเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรี แต่ว่าภรรยาเป็นคนขอนแก่น ในเมื่ออาตมาไปมองเห็นโรงสีเข้าเห็นไม้เข้า เห็นเครื่องต่างๆเห็นโรงสีก็มาก็ถามว่าโรงสีนี่สร้างสักสองหมื่นได้ไหม เราถามอย่างราคาถูกที่สุด เพราะบ้านเรานะสร้างไม่ได้ ยายพัญญาแกหัวเราะเอาเงินแต่มาสองหมื่นเยอะค่ะไม่ถึงหรอก ทั้งหมดนี่สร้างสามพันกว่าตกใจ ไอ้สามพันกว่ารวมไม้ที่กองด้วย แค่ไม้ที่กองถ้าเป็นบ้านเราเวลานั้นก็หลายหมื่นบาท ถามว่าว่าไม้ที่นี่ราคาถูกหรือที่นั่นเป็นดงเต็งรัง ที่วัดหนองเขียดก็เป็นดงเต็งรังทั้งหมด แต่ที่นี่ไปเที่ยวเราไม่มีแล้ว มันเป็นดงเต็งรังหนาทึบเต็มไปหมดทั้งทั่วบริเวณ แต่ว่าตอนหลังนี้ไปเมื่อเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วมาไม่เหลือเลยสักต้น เขาบอกว่าถ้าหากว่า เขาเลื่อยให้ในป่าเราไปเอาเอง หน้ากว้างแปดนิ้วหนานิ้วครึ่งยาวสี่วา เราไปเอาเองเขาแผ่นละสี่บาท ถ้าให้เขามาส่งที่บ้านเขาแผ่นละห้าบาทเพื่อเพิ่มเครื่องค่าของค่าขนอีกหนึ่งบาท เจ้าของหนังสือบอกว่าเมื่อมีสตางค์ก็ซื้อไว้ซื้อไว้แบบนั้นเอง เผื่อว่าจะมีโอกาสขายได้กำไรได้บ้าง เมื่อฉันอาหารเสร็จคุยกันเสร็จเวลาหลังจากเที่ยงก็นั่งรถต่อไปที่เชิงเขาภูกระดึง เดินขึ้นไปทีแรก พอที่สถานที่ประมาณสักสองร้อยเมตรขาขึ้นนะ แต่ก่อนที่จะขึ้นพวกชาวบ้านบอกว่าไปดูไปดูต้นตะไคร้กันครับ ทำตะไคร้ที่ไหน ตะไคร้ไปดูทำไมที่บ้านฉันก็มีเยอะแต่บอกไม่เหมือนแกบอกไม่เหมือนกัน เกลากลูกทุกกันก็ต้องไปดูแก ปรากฏเป็นไม้แก่น โอบแล้วทั้งสองโอบ ต้นใหญ่มาก พอก็ฉีกเปลือกดูมันฉุนเหมือนตะไคร้ธรรมดาธรรมดาเราแต่ฉุนมากกว่า ก็บอกว่าถ้าชาวบ้านต้องการตะไคร้ก็เอาเปลือกไม้ที่นี่ไป ใช้แทนตะไคร้ต้นเล็กๆ หลังจากนั้นก็เดินขึ้นไปมาเดินขึ้นพระก็บอกว่าอยากอยากน้ำ อาตมาก็ใช้วิธีโกหก เพราะว่าเดี๋ยวก็มีจะเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะเจอ ต้นมะขามป้อม อีกสักครู่หนึ่งก็ถึงต้นมะขามป้อมถึงลานข้างบนเพราะความจริงไม่เคยไปเลยก็พูดส่งเดชไป ออกจากนี้ขึ้นไปจะมีลานกว้าง บริเวณนั้นมีลานกว้างอยู่ จะมีต้นมะขามป้อมมาก จะมีลูกมะขามป้อมตกเกลื่อนแล้วกินมะขามป้อมป้อมกัน ถ้าจะมีกล้วยไม้สวยๆไอ้ที่พูดนั้นไม่จริงไม่รู้เรื่องโกหกพระ พอขึ้นไปถึงจริงๆแล้วมันปรากฏมีจริงๆลูกมะขามป้อมเกลื่อนเดินเหยียบเลยถึงขั้นเดินเหยียบ ไม่ใช่รีบก้าวไปเหยียบลูกโน้นบ้างลูกนี้บ้างไม่ใช่วางเกลื่อนเต็มเต็มพื้นที่ กล้วยไม้ก็สวยแสนสวยมีดอกสวยๆมาก พระก็ฉันมะขามป้อมพอบอกว่ามีมะขามป้อมแกก็มีน้ำลาย มีแรงเดินไป พอขึ้นถึงลานนั่นก็พักกันชั่วคราวนั่งกินมะขามป้อมบ้างคุยกันบ้าง หลังจากนั้นเดินไปสักครู่หนึ่งพระบอกว่าอยากน้ำ ไอ้ในใจก็นึกเอ้าก็ออกต่อไปก็แล้วกัน ว่าต่อไปข้างหน้าจะมีซัมเขาจะเขียนว่าซัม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 คือบ่อน้ำมันใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้พูดมันส่งไปแบบนั้น ถ้าเขาเขียนว่าซัมที่ไหน ให้ไปทางลูกศรชี้จะมีบ่อน้ำ ขึ้นไปสักครู่หนึ่งก็เดี๋ยวพบซัมที่หนึ่งเอาเขาแล้ว ชักดีใจเออ ว่าผลการโกหกของเรานี่มีผล ก็เดินไปตามลูกศรชี้ก็พบน้ำใสไหลเย็น มันจะยอดเขาลงมา พระก็ดื่มกันกระติกก็ไม่มีไปกระบอกก็ไม่มีไป เพราะไม่รู้ว่าเขาสูงขนาดไหน ต่อไปก็พบซ้ำซ้ำที่สองซ้ำที่สามซ้ำที่สี่ต้องเดินกันห้าชั่วโมงครึ่ง จึงถึงยอด พอถึงใกล้ยอด เขามีบันไดขึ้นไปสักสิบขั้นขึ้นไม่ไหว อาตมากับ สมภารวัดหนองเขียดต่างคนต่างแก่อาตมาน่ะป่วยด้วย นั่งทั้งหมดก็ขึ้นไปแล้วบอกนิมนต์ขึ้นมาครับนิมนต์ขึ้นมาครับ พอขึ้นไม่ไหวจริงๆหมดแรง เวลาหยิบนาฬิกามาดูเห็นเวลาห้าโมงเศษ ก็นึกในใจว่า นึกในใจเอานะ ว่าที่นี่ถ้ามีความศักดิ์สิทธิ์จริง ถ้ามีเทพเจ้าทั้งหลายที่มีฤทธิ์ ขอให้ช่วยส่งเคราะห์ให้มีแรงขึ้นให้ได้ด้วยและพาเดินด้วย เพียงเท่านั้นนะทั้งสองกงก็มีกำลัง ขึ้นยอดเขาได้ แล้วก็เดินไปประมาณสี่กิโลเมตรตัดทางตรง บอกเขาบอกว่าถ้าทางตรงนี้จะพบจะอโนดาต โกหกอีก ถ้าถามว่ารู้แล้วก็บอกว่าโกหกเหมือนกัน เดามันส่งเดชไป ก็เป็นความจริงประมาณสี่กิโลเมตรก็เจอสระอโนดาตสระเล็กๆน้ำเต็มสระ ใสมากเย็นมาก พวกที่นั่นก็บอกว่าที่นี่มีเต่า เนี่ยหาเต่าแต่บอกทำหาทำไมเต่าเพราะเต่าที่นี่ไม่เหมือนที่อื่น คอมันเข้ากระดองไม่ได้ มันมีหางแล้วก็จะร้องเหมือนแมว หาไปหามาก็พบก็พบพบเต่าตัวหนึ่งตัวเล็กๆจากขึ้นมาแกร้องเหมือนแมว ขึ้นมาท่าทางกับท่าทางแสดงความกลัวก็เลยให้เขาวางมือลูบๆแต่บอกพูดดังๆว่าผลบุญใดที่ฉันทำแล้ว ตั้งแต่ต้นจนตั้งถึงปัจจุบัน ถ้าผลผลบุญนี้จะเพิ่งมีประโยชน์กับความสุขกับฉันเพียงใด ขอเธอจงโมทนา และจะเพื่อผู้มีความปลอดภัยมีความอุดมสมบูรณ์ ที่อยู่ตลอดอายุขัยของเธอ ให้เธอมีความสุขตลอด เธองันหน้าดูเราแมวแมวแมวเหมือนแมวมันก็รู้เรื่อง ถ้าเธอเดินถึงประเดี๋ยวนึงเจ้าเต่าก็เดินตาม ไปไหนมันก็เดินตาม พอจะเดินออกจากที่นั่นมันก็เดินตามบอกเต่า ไปไม่ได้ฉันจะไปไกล แกบอกว่าจะไปส่ง แกร้องแมวแมวเหมือนแมวก็เดาเอาว่าแกบอกจะไปส่งบอกอย่าไปเลยเธอเดินช้า กลับที่เดิมก็แล้วกันเลยจับมาไว้ที่เดิม บอกฉันลานะอยู่ให้เป็นสุขนะ หลังนั้นก็ค่ำเป็นวันมาฆบูชาพอดี ขอโทษ ไม่ใช่มาฆบูชาเป็นวันเป็นวันกลางเดือนสิบสองพอดี เห็นพระจันทร์ใกล้มากแต่ว่าจีวรเริ่มเปียก น้ำค้างลง ยังไม่รู้ว่าจะนอนที่ไหน ไอ้ความโง่ก่อนที่ไปไม่ได้ถามเขาว่าเสาเขาเขามันสูงขนาดไหนคิดว่าเป็นเขาธรรมดาธรรมดา ทีนี้มันสูงตั้งหนึ่งกิโลเมตร ต้องเดินอย่างเก่งคนเก่งๆก็ต้องถึงห้าชั่วโมง พวกเราไปห้าชั่วโมงครึ่ง พอเดินไปชั่วขณะหนึ่ง ก็เสียงเสียงเต่าก่อนจะไปเต่าก็เสียงเต่าร้องแมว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  ได้ตีความหมายว่าให้เดินตรงบนด้านทิศเหนือ เดาภาษาเต่านะ ความจริงนี่ไม่รู้นะเดา เอาสัญญาณที่แกร้องก็คิดว่าให้ไปทางด้านทิศเหนือจะมีที่พัก ก็บอกว่าทุกคนไปตรงทิศเหนือ ทางพระจันทร์ขึ้นไปทิศตะวันออก ไปสักครู่หนึ่งปรากฏว่ามีเขาแถวบนนั้นมีต้นหญ้ามันตายเหมือนเดินบนฟูก เดินนิ่มๆมีกระต่ายตัวหนึ่งสูงประมาณแค่เข่า นั่งอยู่เฉยๆพวกพระพวกชาวบ้านก็ล้อมเข้าไปล้อมเข้าไปล้อมเข้าไปจนทั้งขาติดกัน พอเข้าไปชิดพอตะปบเต่าตะปบกระต่ายปั๊บ ก็ต่ายไม่ได้โดดหายลงไปในดิน ได้บอกพวกคุณทีหลังจะทำแบบนี้กันนะ ถ้าทำแบบนี้จะมีภัย เรามาเที่ยวกันอย่าคิดทำร้ายคนอื่นเขา ควรจะมีเมตตาจิต หลังจากนั้นต่อมา ก็ปรากฏว่าเดินไปอีก อาตมาเดินล้าหลังสองกงพันสองพันวันหนองเขียด เดินล้าหลังแล้วไม่ไหวแล้ว น้ำค้างก็ตกจีวรก็เปียก คณะกลุ่มใหญ่เดินข้างหน้าพอถึงก็หยุดถามว่าทำไมหยุดบอกงูใหญ่ ปรากฏว่างูใหญ่เอาหางพันต้นไม้ตัวขนาดเสาได้ หัวส่ายไปส่ายมา แล้วก็มีหงอน ก็เลยเข้าไปยืนใกล้ๆบอกพี่ชายขอบคุณนะ มีอะไรผิดไปบ้างก็ขออภัยด้วยเพราะคนพวกนี้เขาไม่รู้เรื่อง อันตรายก็ไม่มีกับกระต่าย เพราะเขาเป็นคนไม่รู้ต้องขออภัยด้วย เพียงเท่านี้เขาปล่อยหางจากต้นไม้ก็เลยหายไป เดินต่อไปอีกครั้งอีกหน่อยหนึ่งก็ปรากฏว่ามีคนสองคนเดินสวนทางมา แกมาแกบอกว่าแกเป็นเจ้าหน้าที่ก่อสร้างที่นี่ สร้างอาคารที่พัก เพราะว่าเจ้าอยู่หัวจะเสด็จ แต่อาคารยังไม่เสร็จเวลานี้คนงานว่างคนงานลงไปข้างล่างหมด ขอนิมนต์ไปพักที่นั่นครับก็เลยบอกว่าหลายคน ที่พอหรือก็บอกว่าพอ ในที่นั่นคนงานมากมีผ้าห่มมากเขาก็แจกผ้าห่มให้ ทุกคนก็นอนกันแบบเป็นสุข คิดว่าตอนเช้าเราควรจะลงแต่เช้าขาขึ้นห้าชั่วโมง ขาลงถ้าเราลงแต่เช้าตรู่ ก็ประมาณสองชั่วโมงถึง ถ้าขาลงมันง่าย พอจะกินข้าวที่บ้านสีฐานได้ซื้อข้าวเขากิน ก็เลยบอกเจ้าของบ้านบอกว่าเรื่องอาหารไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะหลายคนในกันตั้งสามสิบคน ถ้าเลี้ยงไม่ได้เจ้าของบ้านบอกไม่เป็นไรครับ อาหารคนงานไม่อยู่นี่มีเยอะพวกนี้ผมจะหุงข้าวให้ แกบอกว่าอย่ากังวลนะโยม แกก็ยืนยันบอกว่าค่อยขอให้ผมมีโอกาสทำบุญนะครับ ให้มีโอกาสได้ทำบุญบ้าง ก็เป็นอันว่าตกลงเขาจะทำก็ไม่เป็นไร ก็นั่งคุยกันไปถึงว่าความเป็นมาของภูกระดึง แกก็เล่าภาวะต่างๆถึงอาจารย์สำราญให้ทราบ ถ้าเล่าความเป็นมาของภูกระดึงว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางทีก็ได้ยินเสียงฆ้องบ้างระฆังบ้าง บางทีได้ยินเสียงผู้หญิงคุยกันบ้าง บางคราวเห็นคนทอผ้าบ้าง ตำข้าวบ้างอย่างนี้เป็นต้น บางคราวก็เห็นเป็นหมู่บ้านใหญ่ๆบางทีเห็นหมู่บ้านเล็กๆบางทีเห็นแต่คน แกก็ถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาของแกแล้ว แต่มาพอรุ่งเช้าตอนนี้มาคุยก็คุยกันดึกไป ต่างคนต่างตื่นสาย เจ้าของบ้านก็ตื่นพร้อมๆกันประมาณโมงเช้า ประมาณโมงเช้าว่าตื่นมาแทนที่เจ้าของบ้านจะหุงข้าวกับมีคนประมาณทักห้าสิบคน นำข้าวปลาอาหารมาพร้อม แต่งตัวเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดานุ่งผ้าขาดบ้างนุ่งผ้าเก่าบ้าง เหมือนชาวบ้านธรรมดาธรรมดา นำอาหารมาถวายมีต้มมีแกงเสร็จ ถามว่าโยม โยมมาจากไหน โยมก็เลยบอกก็อยู่แถวนี้เจ้าค่ะ เลยหันไปถามเจ้าของถิ่นนายช่าง นายช่างบอกบ้านบนนี้ไม่มีครับ แกก็เลยบอกว่านายช่างไม่เห็นเองบ้านฉันอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ยังไม่ไกล ทราบว่าท่านมากันนะมากันมากตอนเช้าไม่มีอะไรจะฉันไม่ไม่มีอะไรจะบริโภคกัน เลยชวนพวกชาวบ้านนำอาหารมาถวายพระบ้างเลี้ยงคนบ้าง ต่างคนต่างกินอิ่มหนำสำราญเหลือให้เจ้าของบ้านไว้เยอะ เมื่อยถาสัพพีเสร็จ ญาติโยมก่อนจะไปก็คุยกันนิดหน่อย แต่ว่าสังเกตแล้วทุกคนไม่กระพริบตาสักคน นั่งตาแข็งทื่อเหมือนกันหมด ทั้งผู้หญิงผู้ชาย แต่แต่งตัวแบบชาวบ้านธรรมดาธรรมดา ไอ้อย่างนี้ก็เข้าใจว่าเป็นเทวดาแน่เป็นนางฟ้ากันแน่ ก็รวมความว่าหลังจากญาติโยมลาไปแล้วก็ลาเจ้าของถิ่นเดินลงทางกลับเดินทางกลับ ขณะที่เดินทางกลับลงมาก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง ก็ลงถึงเชิงเขา แล้วก็เดินไปที่ร้านอาหารข้างบ้านสีฐานนี่อยู่ใกล้ๆเข้าไปถึงเวลาห้าโมงพอดี พอดีเจ้าของหนังสือเห็นข้าวบอกท่านกลับแล้วหรือเห็นกลับกลับกลับแล้วโยม โยมไม่ต้องเป็นห่วงอาตมาจะซื้อข้าวเองท่านบอกไม่ต้องไม่ต้องผมหุงไว้แล้วครับ ถามโยมรู้ยังไงอาตมาจะลงมา เพราะเมื่อตอนเช้ามีคนแก่บอก เพราะว่ามีคณะชาวบ้านลูกบ้านของแก่ นำอาหารไปเลี้ยง แล้วตอนเพลงทางคณะจะมาที่นี่ แล้วแกก็นำหมูนำเนื้อนำมาให้ไว้ไปทำอาหารถวายพระด้วย แต่ปรากฏว่าไอ้หมูไอ้เนื้อต่างๆนี่มันไม่มีคาว เจ้าของหนังสือก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมจึงไม่มีคาว หมูก็มีเนื้อก็มีปลาทูก็มี ปลาทูนี่ความจริงมันเหม็นคาวมากแต่ปลาทูตั้งตัวใหญ่ๆแต่ไม่มีคาว เขาก็ทำอาหารไว้เสร็จ พวกเราก็เข้าที่กินกันตามเดิม เมื่อกินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เล่าความเป็นมาว่าขึ้นไปข้างบนนะไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่บ้าง บังเอิญไปเจอกระต่ายเข้าพวกนี้จะจับกระต่าย เมื่อพ้นจากเขตกระต่ายก็ปรากฏว่ามีเต่าเออขอโทษ พ้นจากเขตกระต่ายก็ปรากฏเจองูใหญ่ เจ้าของโรงสีสีฐานก็บอกว่าข้างบนมีความศักดิ์สิทธิ์มาก แต่ความจริงท่านพุทธบริษัท อาตมาไปนั่งดูในสถานที่นั่น ว่าภูเขาภูกระดึงนี่ทีแรกทีเดียวอยู่ใต้ทะเลลึก พอมีรอยคราบน้ำรอยคราบน้ำเนี่ยปรากฏชัด สีขาว แล้วก็มีหอย หอยเล็กๆเกาะอยู่แน่น แสดงว่าสมัยก่อนนะดินแดนแห่งนั้นมิดเป็นทะเล แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นไม้ ปลูกเป็นระเบียบต้นไม้สีเขียวก็เขียวแดงก็แดงเหลืองก็เหลืองเป็นตับเหมือนกับใครไปปลูกไว้ แสดงว่าเป็นดินแดนที่มีคนมีบ้านมีเมืองอยู่ เฉพาะบริเวณที่เตียนแล้วนะพันไร่เศษ เป็นพื้นที่ราบ แต่พื้นที่เป็นป่ามากกว่านั้นมาก ภูกระดึงนี่เป็นดินแดนน่าเที่ยวถ้าขึ้นง่ายนะ แต่ว่าอาตมาไปตอนหลังเสร็จ ให้ขึ้นไปสองร้อยเมตรที่มีฐานกว้างบริเวณกว้างเป็นที่ราบ ว่ามีต้นอะไรอ่ะ ต้นมะขามป้อม ไปเข้าหลังเนี่ยมะขามป้อมสักต้นก็ไม่มี จะมีรอยตัดก็ไม่มีรอยต้นไม้ก็ตามเดิม ไอ้ต้นไม้ต่างๆสมัยนั้นมันเป็นมะขามป้อม ยังจำภาพได้แต่ไปตอนหลังนี้ไม่ใช่มะขามป้อมซะแล้ว กล้วยดอกกล้วยไม้ที่มีดอกสวยๆก็ไม่มี มันกลายไปได้ยังไงก็ไม่ทราบห่างกันเวลาไม่กี่ปีนัก ถ้าจะใช้เวลาปลูกก็ปลูกไม่ทัน ถ้าต้นมันใหญ่ ก็รวมความว่าตอนการไปคราวนั้นก็มีความรู้สึกว่าดินแดนแห่งนี้เราเคยมา ในสมัยที่เป็นธุดงค์แต่ไม่เคยขึ้นทางชัน ขึ้นทางด้านทิศตะวันตก พอทิศตะวันตกมันเป็นที่ลาดค่อยๆขึ้นมาก็มีป่าชัด ค่อยๆเดินขึ้นมาปรากฏไม่ไม่รู้สึกว่าเป็นเขา ที่ว่าเป็นเดินขึ้นมาเดินมาทีละน้อยละน้อยละน้อยมันค่อยๆสูงขึ้น ทีนี้คนที่เขาไม่ขึ้นทางนั้นเพราะทางมันยาวมาก ต้องใช้เวลาเป็นวัน หนึ่งวันนี้เดินไม่ตลอดทางแน่ เวลานั้นก็เป็นป่าเสือช้างก็มาก มีทั้งเสือช้างเวลานี้ช้างก็ยังมีอยู่ ก็รวมความว่าการไปเที่ยวภูกระดึงคราวนั้นก็มีความรู้ ว่าที่นั่นเป็นถิ่นศักดิ์สิทธิ์จริง ถ้าเป็นดินแดนที่พระที่มีความอัศจรรย์เคยมีความอัศจรรย์อยู่ พระที่มีความอัศจรรย์ นอกจากอาจารย์สำราญและบรรดาท่านพุทธบริษัท จะมีญาติโยมเล่าให้ฟัง ว่ามีพระองค์หนึ่ง ท่านไปอยู่ที่เชิงเขา แล้ววันหนึ่งก็ ต่างคนต่างนัดกันบอกว่าจะไปที่ อำเภอหล่มเก่า และญาติโยมก็มีรถสองแถว พอวันรุ่งขึ้นก็ไปนิมนต์ท่านขึ้นขึ้นรถเวลานั้นท่านกำลังบิณฑบาต ท่านก็บอกว่าโยมไปก่อนเถอะเวลานี้อาตมากำลังบิณฑบาตอยู่ถ้าเราอาตมาเข้าสาย ญาติโยมก็บอกว่าเอางี้ก็แล้วกันผมรอท่านดีกว่า ผมมีรถ ท่านบอกไม่ต้องคอย อาตมารู้ทางลัด เป็นนะว่าในที่สุดญาติโยมก็ต้องไปก่อนเพราะท่านให้ไปก่อน ท่านบอกท่านรู้ทางลัด เมื่อพระยังไม่กลับจากบิณฑบาต โยมก็ออกออกรถมาอำเภอหล่มสักลมเก่า แต่ว่าพอถึงที่วัดที่นัดกันไว้ ว่าจะไปวัดไหนก็ปรากฏว่าญาติโยมไปถึงที่หลัง พระองค์นั้นไปนั่งที่หน้าสงฆ์แล้ว ญาติโยมก็ไปหาถามว่าท่านมายังไงครับเนี่ยทางมันไกล ก็เลยบอกว่าอาตมาบอกแล้วอาตมารู้ทางลัด นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท ไอ้ทางลัดของท่านก็คือเหาะ นี่พระที่ทรงอภิญญาสมาบัติเวลานี้ยังมีอยู่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย บางคนก็ว่าอาตมาเนี่ยเก่งกาจแต่ความจริงไม่ใช่พระที่เก่งกาจอาตมาเวลานี้มีเยอะ มีอยู่มาก และพระที่รู้จักทางลัดเวลานี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าไม่ทราบว่าอยู่วัดไหน แต่ถ้าอาจารย์สำราญเนี่ยก็ยังไม่ตาย ยังไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนเหมือนกัน เพราะอะไรไหม เพราะท่านไม่ยอมให้บอก ถ้าไปบอกเข้าท่านรำคาญถ้าบอกท่านรำคาญคน ถ้าคนที่ไปหาท่านโดยมากจะไม่ไปหาความดีมันจะไปหาหวย ก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นเราไม่รู้จักคนเลยดีกว่า อยู่เป็นหลวงตาธรรมดาธรรมดามีความสุขความมาก ก็เป็นว่าก็บอกกันไม่ได้ว่าทั้งสององค์นี้ยังมีชีวิตอยู่ หลังจากนี้ต่อไปเหลือเวลาประมาณสี่นาทีก็คุยกัน ว่าความจริงบนภูกระดึงทำไมจึงมีคน คนที่ไม่ปรากฏตัว นี่คนประเภทนี้ชาวบ้านเขาเรียกพวกลับแล คำว่าลับแลที่หมายความว่าแลไม่เห็น ถ้าเขาต้องการให้เห็นเราก็เห็น เขาไม่ต้องการให้เห็นเราก็ไม่เห็น บางครั้งที่ เจ้าหน้าที่ที่นั่นบอกว่าบางครั้งมีหมู่บ้านใหญ่ตั้งไกลๆมีเด็กมีเล็กมากมีคนเยอะ เสียงเจียวเจ้าคือเรามีสวนดอกไม้มีสวนลูกไม้ มีผลไม้ต่างๆมากมาย มีอยู่เป็นวันๆ บางทีก็มีอยู่ถึงเจ็ดวันก็มีเคยคุยกัน แต่อยู่ๆบ้านทั้งหลายแล้วนั้นก็หายไป เวลาที่มีบ้านทีไรก็ปรากฏมีคนทอหกทุกที เห็นคนทอหกเห็นคนเย็บจักร เห็นคนเย็บเสื้อผ้าด้วยมือ มีเครื่องมือพร้อม แต่ว่าทุกคนไม่มีใครไปหาปลาหาเนื้อ กินแต่ผลไม้ เท่าที่กินให้เห็นนะ เขาบอกเขาไม่กินปลากินเนื้อกันเขากินแต่ผลไม้ แล้วอยู่ๆมาบ้านก็หายไปหมดบ้านก็หายสวนก็หายคนก็หาย อย่างนี้เขาเรียกเมืองลับแล ฉะนั้นที่อาจารย์สำราญท่านอยู่ที่นั่น อาตมาก็มีความรู้สึกว่าชาวลับแลพวกนี้ต้องใส่บาตร นี่ชาวลับแลเป็นใคร ก็ตอบได้ว่าชาวลับแลคือภูมิเทวดากับรุกขเทวดา นอกจากนั้นพระที่มีความดีขนาดนั้นพระอากาศเทวดาก็ทำบุญ อากาศเทวดาก็ที่ต้องการความดีก็มีมาก เขาก็ทำบุญกับพระที่มีความดี เห็นว่าอาจารย์สำราญนี่ท่านอยู่ตั้งสามปี ทางขึ้นไปตั้งห้าห้าชั่วโมงคนเดินเก่งนะห้าชั่วโมง นี่มีบางคราวเคยถามคนว่าเคยทำอาหารไปถวายไหมบอกเคย บางครั้งบางคราวนานๆครั้งเดือนไปสักครั้งบ้าง ถ้าก็ว่าถามว่าเอาข้าวสารไม่ให้ท่านไหมบอกเคยนำไปให้แต่ถ้าไม่ยอมรับ ถ้านำข้าวสุกไปถวายท่านไปได้แต่ว่าต้องไปแต่ตอนดึก ถ้าไปตอนเช้าก็ถึงเลยเที่ยง เขาเดินไปห้าชั่วโมงครึ่ง ถ้าเดินจากที่นั่นไปแปดกิโลเมตร ก็เลยเที่ยงถ้าไม่ยอมรับท่านหนเดียว ก็ต้องไปกันตั้งแต่ตอนดึก ก็รวมความว่าอาจารย์สำราญท่านกินอะไรท่านอยู่ได้ยังไง ก็ต้องตอบว่าอาจารย์สำราญเป็นพระที่บรรดาบุคคลทั้งหลายคิดว่าพระประเภทนี้ในโลกนี้ไม่มีแล้ว นั่นคือพระอรหันต์ อาตมาคิดเอาอย่างนี้นะ แล้วพระที่ว่าเดินรู้จักทางลัดก็เช่นเดียวกัน พระองค์นี้ก็ไม่ใช่ธรรมดาต้องเป็นพระอรหันต์ที่ทรงอภิญญาสมาบัติอรบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเวลาสามสิบนาทีก็ขอลาก่อน ขอไม่ใช่สามสิบนาทีสามสิบวินาทีนะ ก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังและผู้อ่านทุกท่านสวัสดี